สวัสดีค่ะ นางสาวจิรภิญญา จันผาย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเซกา ห้องพิเศษวิทย์คณิต Intensive Program เกรดเฉลี่ยสะสม 5 เทอมอยู่ที่ 3.93 งานอดิเรกนะคะ หนูชอบฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์ อ่านนิยาย แต่งนิยาย ซึ่งการแต่งนิยายนะคะ นอกจากจะต้องมีจินตนาการที่สูงแล้ว ยังต้องมีทักษะการใช้ภาษาให้ถูกต้องอีกด้วยค่ะ แล้วก็มีการตัดต่อวิดีโอนะคะ โปรโมทนิยายของตัวเองอีกด้วยค่ะ จุดเด่นที่ชอบในตัวเองนะคะ หนูเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากค่ะ เมื่อหนูตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วนะคะ หนูจะพยายามจนกว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ คติประจำใจนะคะ ต้นไม้ที่สวยงามไม่สามารถโตได้ภายในวันเดียวค่ะ ค่ะ สาเหตุที่อยากเข้าเรียนหลักสูตรนี้นะคะ คือหนูอยากเป็นเจ้าของกิจการค่ะ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หนูจึงได้มองหาสาขาที่หนูจะสามารถนำไปต่อยอดและใช้ในธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ และต้องเป็นสาขาที่ลดความเสี่ยงของกิจการได้อีกด้วยค่ะ โดยหนูค้นพบว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ล้วนแล้วแต่จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างมาก คือนักบัญชีหรือการทำบัญชีค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตได้นะคะ ก็จะพบว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ เอกชน อุตสาหกรรม หรือแม้แต่ร้านค้าร้านอาหารทั่วไป ล้วนแล้วแต่จะต้องมีการจัดทำบัญชีขึ้น เพื่อดูงบประมาณ ต้นทุน กำไรขาดทุนของกิจการนั้นๆค่ะ ดังนั้นนะคะ หนูจึงคิดว่าบัญชีเป็นสิ่งจำเป็น และเป็นความรู้พื้นฐานที่ควรจะมี และเป็นจุดเริ่มต้นของการประกอบกิจการค่ะ ค่ะ หนูนะคะ ก็อยากเป็นเจ้าของกิจการค่ะ โดยหนูนะคะจะนำเอาศาสตร์ความรู้ที่ได้ค่ะ มาใช้ควบคู่กับความชื่นชอบของตัวเอง ซึ่งมีประโยชน์ต่อการนำมาวางแผน หรือตัดสินใจในการทำธุรกิจส่วนต่างๆ และยังช่วยให้การบริหารงานนะคะ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมีทิศทางค่ะ นอกจากหนูจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างที่หวังแล้วนะคะ ยังได้นำความรู้นะคะ มาต่อยอดความชื่นชอบให้เกิดเป็นรายได้ได้อีกด้วยค่ะ และถ้าหากว่ากิจการของหนูนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ หนูก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นี้นะคะ โดยการตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือให้ผู้คนภายนอกได้อ่านค่ะ